พร้อมทำไรอ่ะ
ลบกระดานอยู่
มีอะไรจะบอกมึงอ่ะ
เราก็มีอะไรจะบอกเหมือนกันอะ
งั้นแกพูดก่อนเลยก็ได้
คืออีกไม่กี่วันเราจะไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่นแล้ว
จริงเหรอ แล้วทำไมเพิ่งมาบอกตอนนี้อ่ะ
อืม มันเป็นเรื่องกระทันหันนะเดี๋ยวเรา ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าต้องไปอะ
แล้วไปนานไหมอ่ะ
ก็น่าจนกว่าจะจบมหาลัยนู่นน่ะ
นานจัง
อืมแล้วนิวเยียร์มีอะไรจะบอกเรา
ไม่มีอะไรหรอก
เฮ้ยนิวเยียร์เป็นไร
เราจะไปต่างประเทศอ่ะ
เอาแล้วทำไมแกไม่ไปส่งเขาที่สนามบินนะ
แต่แบบมันไกลอ่ะสนามบินจากเนี่ยไปไกลมากเลยนะเว้ย
เอ้ยก็มันมีวิธีอยู่
วิธีอะไรอ่ะ
ใช้เทรดผ่านไง
คือวิธีอะไรก่อน
Shortest Path ก็คือวิถี A ถึง Z ที่ผลรวมของค่าน้ำหนักของเส้นเชื่อมทุกเส้นในวิถี A ถึง Z น้อยที่สุดครับ ก็คือว่า A เนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้น แล้ว Z เนี่ยจะเป็นจุดสิ้นสุดนะครับ ซึ่งในสถานการณ์ของเราเนี่ยเราจะให้จุดเริ่มต้นของเราเนี่ยเป็นโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย และให้จุดสิ้นสุดของเราเนี่ยเป็นสนามบินนานาชาติ และสนามบินบ้านธิครับ โดยตอนที่หนึ่งนะครับเราจะมา หาระยะทางน้อยที่สุดครับ โดยที่ค่าน้ำหนักของเส้นทางในแต่ละเส้นทางนะครับ เราจะใช้เป็นขนาดของระยะทางจริงๆ ที่อยู่บนแผนที่ครับ โดยเราจะใช้โปรแกรม Google Maps นะครับในการช่วยคำนวณหาระยะทาง หลังจากที่เราหาขนาดของระยะทางนั้นๆได้แล้วเนี่ยครับ เราก็จัดทำออกมาเป็นในรูปแบบของ กราฟจุดครับ ซึ่งในแต่ละกราฟเนี่ยจะมีเส้นเชื่อม และเส้นเชื่อมนั้นๆก็จะมีค่าถ่วงน้ำหนักก็คือขนาดระยะทางจริงๆครับ โดยที่ในสถานการณ์ นี้นะครับ เราจะให้จุดเริ่มต้นเป็นโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย แล้วจุดสุดท้ายเป็นสนามบินครับ ซึ่งจากการค้นคว้าการสืบเสาะหาข้อมูลของพวกเรานะครับทำให้ได้ผลการทดลองดังนี้ครับ ก็คือเส้นทางที่ New Year ใช้ในการไปหาพร้อมที่สนามบินน้อยที่สุดก็จะเป็นเส้นทางตามนี้ครับ ซึ่งมีขนาดของระยะทางอยู่ที่ ห้าจุดห้า กิโลเมตรครับ และใช้เวลาในการเดินทางทั้งสิ้น สิบสอง นาทีครับ และต่อมานะครับ เราก็ยังหาว่าจากยุพราชวิทยาลัยเนี่ยไปถึงสนามบินบ้านธิเนี่ยจะใช้ระยะทางที่สั้นที่สุดเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเราก็จะกำหนดจุดเริ่มต้นเป็นโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย แล้วจุดสุดท้ายเป็นสนามบินบ้านธิครับ ซึ่งผลการทดลองก็จะได้ดังนี้ครับ เส้นทางที่นิวเยียจะใช้ในการไปหาพร้อมที่สนามบินบ้านธิที่สั้นที่สุดก็คือ เส้นทางนี้ครับ ซึ่งมีขนาดเส้นทางอยู่ที่ สามสิบ กิโลเมตรครับ โดยใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สามสิบแปด นาทีครับ จากระยะทางเนี่ยจะมีความสำคัญแล้ว ไฟจราจรก็มีความสำคัญครับ ดังนั้นกลุ่มของพวกเราเนี่ยจึงหาระยะทางที่มีจำนวนไฟแดงน้อยที่สุดในการเดินทาง จากโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยไปถึงสนามบินนานาชาติ และสนามบินบ้านธิครับ โดยที่เราจะใช้โปรแกรม Google Map และก็ Google Earth ในการช่วยหาจำนวนไฟแดงในเส้นทางนั้นๆครับ จากการศึกษาค้นคว้าของพวกเรานะครับพบว่าเส้นทางที่มีจำนวนไฟจราจรน้อยที่สุดจากโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยไปถึงสนามบินนานาชาติคือเส้นทางนี้ครับ โดยที่ระยะทางนะครับมีขนาดอยู่ สี่ หน่วยครับ ซึ่ง สี่ หน่วยเนี่ยบ่งบอกว่าเส้นทางนี้นะครับ จะผ่านไฟจราจรทั้งหมด สี่ ไฟจราจรครับ โดยใช้เวลาทั้งสิ้น สิบสาม นาทีในการเดินทางครับ ต่อมานะครับเรายังจะหาว่าจากโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยไปถึงสนามบินบ้านธิเนี่ยระยะทางที่มีจำนวนไฟจราจรน้อยที่สุดเนี่ยคือระยะทางใดครับ โดยจากการศึกษาค้นคว้าของพวกเรานั้นนะครับ ก็คือเส้นทาง จะเป็นเส้นทางที่ผ่านจำนวนไฟจราจรน้อยที่สุดนะครับ โดยผ่านทั้งสิ้น สิบสาม ไฟจราจรนะครับ ซึ่งขนาดของระยะทางเนี่ยก็จะเป็น สิบสาม หน่วย โดยใช้ระยะเวลาทั้งสิ้นประมาณ ห้าสิบสอง นาที โดยสรุปนะครับ ถ้านิวเยียร์ต้องการเดินทางไปหาพร้อม จากโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยไปถึงสนามบินนานาชาติ หรือจากโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยไปถึงสนามบินบ้านธิ ปัจจัยที่นิวเยียร์ควรคำนึงที่สุดนะครับ ก็คือระยะทางที่สั้นที่สุดครับ เพราะว่าระยะทางที่สั้นที่สุดนั้นจะใช้เวลาน้อยกว่าระยะทางที่มีจำนวนไฟแดงน้อยที่สุดครับ
เอาพร้อมอยู่ตรงนี้นี่เอง
อ้าวนิวเยียมาทำอะไรอ่ะ
ก็คนที่จะไปแล้วไม่บอกอ่ะทำไมต้องพูดอย่างนี้ด้วยอ่ะ
ก็เราขอโทษนะที่เราไม่ได้บอกนิวเยียร์
แค่เราคนเดียวหรือเปล่า
ไม่เราเราไม่ได้บอกใครเท่าไหร่เลยก็ที่วันนั้นแกบอกว่ามีอะไรจะบอกเราอะเรื่องอะไรหรอ
ก็เรื่องที่เราอยากบอกแกอะก็เกี่ยวกับเรื่องแกทั้งนั้นแหละ เราอ่ะชอบแกมาตลอดอ่ะตั้งแต่กี่ปีก็ไม่รู้อ่ะถ้าเกิดมองเห็นว่าเราเป็นเพื่อนอ่ะแล้วทำไมต้องทำแบบนี้อ่ะเราโคตรเสียใจเลยอ่ะ
เราขอโทษนะนิวเยียร์ที่เราแบบไม่ได้ใส่ใจอะไรนิวเยียร์เท่าไหร่แต่ว่าเรามีเรื่องหนึ่งจะบอกนิวเยียร์จริงๆก็คือแบบเราไม่ได้ชอบนิวเยียร์เราคือเราไม่ได้ชอบแบบไม่ได้ชอบผู้หญิงอะเราขอโทษด้วยนะแล้วก็ขอบคุณสำหรับความรู้สึกนิวเยียร์ที่นิวเยียร์ให้เรามานะก็ขอบคุณมาก
เฮ้ยเนียเป็นไรเป็นไรเขาปฏิเสธเหรอ
เขาเป็นตุ๊ด
ไม่เป็นไรนะนิวเยียหาไม่ได้
บอกว่าอย่างนั้นแหละ
กิ๊กมึงอะ
เออถึงน้องกูดึงกิ๊กกูได้ไงป้ามึงไปส่งผู้ชายกัน